จะดีแค่ไหนถ้าเรามีเครื่องปั๊มนมไฟฟ้าที่มาพร้อมฟังก์ชันครบครันถึง 4 โหมด แต่ด้วยราคาสุดคุ้มค่าสบายกระเป๋าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับโบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้โบมากับคลิป Unbox อีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะสิ่งที่โบจะมา Unbox นะคะ ต้องขอบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ แล้วก็คุณภาพสุดปังมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เครื่องปั๊มนม Plentitude เครื่องปั๊มนมไฟฟ้านะคะ ที่จะมาเอาใจคุณแม่ๆทุกคนนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องปั๊มนมที่เหมาะกับคุณแม่ทุกคนเลยค่ะ เครื่องปั๊มนม Plentitude นะคะ ทุกคนเขาทำมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของคุณแม่ทุกคนจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานถึง 4 โหมดกันเลยทีเดียว ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นยังไงข้างในกล่องเดี๋ยวโบจะแกะให้ดูนะคะ ว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรบ้างประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เทแดนี่นะคะทุกคนโบแกะออกมาให้ดูแล้วนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนะคะ แล้วก็จะมีคู่มือแบบนี้นะคะ แนบมาให้ด้วยนะคะ คืออย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักเบานะคะ น้ำหนักเบามากๆเลยนะทุกคน พกพาสะดวกแน่นอนนะคะ และนี่นะคะทุกคนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะดึงออกมาให้ดูนะคะ เขาเป็นกรวยซิลิโคน 3D นะคะ ทุกคนที่จะรองรับนะคะ กรวยพลาสติกอีกทีหนึ่งนะคะทำให้เวลาที่ปั๊มนมเนี่ยไม่เจ็บค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยมีถึง 2 ขนาดกันเลยนะคะ จะมีตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นฝากันย้อนนะคะ ข้างในก็จะมีตัวชิ้นซิลิโคนอุปกรณ์อะไหล่แบบนี้หนูนะคะ แล้วก็ปิดนะ นี่แล้วก็มีหัววาล์วนะคะ เป็นข้อต่อวาล์วนะ ทุกอย่างเนี่ยแยกชิ้นล้างได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของฐานรองอันนี้อาจจะวางขวดนมนะคะ ฐานรองขวดนมนะ แล้วก็จะมีขวดนมมาให้2ขวดแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวขวดเนี่ยเราก็จะมาต่อกับ หัวปั๊มแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย นี่อย่างนี้นะคะ แล้ววางบนถาดนะ นี่พอต่อแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาที่เราปั๊มเสร็จเนี่ยเราก็สามารถวางไว้ได้เพื่อไม่ให้นมเนี่ยหกนะ เพราะบางทีเนี่ยเวลาที่เราปั๊มนมอะเราวางไว้เฉยๆมันสามารถหกได้เหมือนกันนะ โบเคยมาแล้ว อุปกรณ์ตรงอื่นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายปั๊มนะ เครื่องปั๊มนม Plentitude นะคะ ทุกคนเขาเนี่ยสามารถปั๊มได้ทั้งปั๊มเดี่ยวและปั๊มคู่นะคะ ซึ่งสายที่มาตัวนี้จะเป็นของการปั๊มคู่เนี่ยก็จะเป็นสายตัว Y แบบนี้นะคะ ส่วนปั๊มเดี่ยวเนี่ยก็จะเป็นสายเดี่ยวๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ทุกคนนี่นะคะก็จะเป็นแบบสายปั๊มเดี่ยวนะคะ ก็คือสามารถที่จะปั๊มข้างเดียวได้และอีกข้างหนึ่งเข้าเต้าให้น้องก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะทุกคนอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหัวชาร์จแล้วก็สายชาร์จนะคะ นี่เลยแบบนี้นะคะเขาก็จะแพ็คมาให้เรียบร้อยนะคะหูอุปกรณ์เยอะขนาดนี้คุ้มค่าขนาดนี้ ทุกคนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า 4 ฟังก์ชันสุดคุ้มของเขาเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ โหมดแรกนะคะทุกคนก็จะเป็นโหมด Expression Mode ค่ะ โหมดนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการดูดน้ำนมค่ะ ก็จะเป็นโหมดที่ช่วยในการดูดน้ำนมนะคะ การระบายน้ำนมนะคะ โหมดนี้จะมีเลเวลทั้งหมด 1-6 เลเวลเลยนะคะ คุณแม่เนี่ยชอบความแรงความหนักความเบาแบบไหนนะคะ ก็เลือกเอาได้เลยนะคะ แล้วเขาก็ตัวหน้าจอเห็นไหมทุกคน หน้าจอดีมาก หน้าจอเป็นทัชสกรีนค่ะทุกคนโหมดที่ 2 นะคะ ไปต่อกันที่ Massage Mode ค่ะ โหมดนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการกระตุ้นน้ำนมค่ะ โหมดนี้นะคะทุกคนจะมีเลเวล 1-3 เลเวลนะคะ ก็เหมือนคุณแม่เนี่ยได้นวดนมเนาะ ก็จะช่วยในการกระตุ้นน้ำนมค่ะ ให้น้ำนมเนี่ยสร้างขึ้นมาแล้วก็ผลิตขึ้นมาเยอะๆค่ะ ต่อไปค่ะทุกคนเป็นโหมดที่ 3 โหมดเนี่ยต้องบอกว่าโบเนี่ยปลื้มมากเลยนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโหมด 2 in 1 โหมดนะคะ นี่ 2 in 1 โหมดสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะคะ โหมดนี้เนี่ยจะมีเลเวลทั้งหมด 6 เลเวลค่ะ ก็คือ 1-6 นะคะ จะเป็นโหมดนวดกระตุ้น 5 ครั้งและดูดน้ำนมอีก 1 ครั้งค่ะ ก็คือจะทำให้น้ำนมเนี่ยผลิตขึ้นมาเยอะขึ้นนะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่ๆที่กำลังคัดตึงเต้านมอยู่เลยค่ะ ซึ่งโหมดนี้นะคะ ทุกคนเขาจะช่วยในการไหลเวียนของน้ำนมค่ะ แล้วก็จะช่วยในการบรรเทาอาการคัดตึงของเต้านมด้วยค่ะ ซึ่งบอกว่านะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกำลังที่คิดว่าเอ๊ะจะต้องทำสต็อกให้ลูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะบอกว่าโหมดเนี้ยเหมาะมากๆ เพราะว่าโบเองก็หลงรักโหมดนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาเนี่ยได้ทั้งนวดแล้วก็ดูดนะคะทำให้เราเนี่ยผลิตน้ำนมเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในการทำสต็อกให้สำเร็จด้วยค่ะ โหมดที่ 4 แล้วค่ะทุกคน โหมดสุดท้ายนะคะ โหมดนี้นะคะเขาชื่อว่า Double Frequency นะคะ โหมดเนี้ยคือโหมดรีดน้ำนมอ่ะเดี๋ยวโบเปิดให้ดูก่อนนะคะเลเวลนะคะเขาจะมีทั้งหมด 1-4 เลเวลเลยค่ะทุกคน โหมดนี้นะคะเขาจะช่วยดูดน้ำนมให้เกลี้ยงเต้าการเกลี้ยงเต้าเพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะทำให้เต้านมของเราไม่อักเสบนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกว่านะคะเหมาะสำหรับคุณแม่นะคะ ที่มีน้ำนมค้างเต้านานอยู่หลายชั่วโมงนะคะ เราต้องการที่จะระบายน้ำนมออกให้เกลี้ยงเต้าค่ะโอ้โห ทุกคนเป็นยังไงคะ 4 โหมด โอ้โห ของเขาเลิศมาก ปังมากนะคะ เป็น 4 ฟังก์ชันสำหรับเครื่องปั๊มนมไฟฟ้าของ Plentitude เลยนะคะ ซึ่งโบพูดไปเยอะขนาดนี้แล้ว ทุกคนอยากจะเห็นแรงดูดของ Plentitude กันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวโบเนี่ยจะทดลองดูดให้ดูนะคะว่าแรงเขาดีขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวโบขอเลือกเป็นโหมดที่ 3 ละกัน โหมด 2 in 1 เนาะ เป็นโหมดที่โบปลื้มที่สุดนะคะ นี่ใช้งานง่ายมาก โหมดที่ 3 เอาเป็นเลเวลที่ 6 ไปเลยนะคะ แล้วเรานะคะก็จะนี่อุ๊ยแรงดีนะ คือเขานวดก่อนเนาะ อันนี้เขาจะนวดกระตุ้น 5 ครั้งนะคะ แล้วก็จะดูด 1 ครั้งนะคะ คือเราก็จะรู้สึกได้ว่ามันมีการนวด แล้วก็เนี่ยดูดแล้ว โอ้โห นุ่มนะ อ้าวเลิศนะทุกคนนะดูแรงดูดนะ โอเค นี่นะคะก็เป็นแรงดูดของเขานะคะ ว่าขนาดตัวนี้เป็นโหมด 2 in 1 นะ ค่ะทุกคนจากที่โบลองดูดไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าแรงดูดดีนะคะ แล้วก็การนวดกระตุ้นเนี่ยก็นวดได้ค่อนข้างล้ำลึกนะคะ นวดแล้วมีแรงดูดที่ดีนะคะ แปลว่าเวลาถ้าเกิดว่าเราใช้กับเต้านมของเราจริง ๆ แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยผลิตน้ำนมออกมาได้ ค่อนข้างเยอะด้วยเนี่ยถือว่าปลื้มมากๆเลยนะคะ และเมื่อกี้นะคะโบลองเปิดโหมด expression mode นะคะ แล้วก็ลองดูดนะคะ โอ้โห แรงเขาดีไม่ตกเหมือนกันนะทุกคน ก็คือดูดแบบดูดเยอะดูดดียิ่งแบบ สมมุติถ้าเกิดว่าใครนะหัวนม turn pro แล้วนะคะ เป็นแบบเลเวล 6 ได้เลยอะสบายเลยค่ะทุกคน และนี่นะคะทุกคนเห็นเขาหน้าตาน่ารักแบบนี้นะคะ น้ำหนักเขาเบามากนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีน้ำหนักเพียง 237 กรัมเท่านั้นนะคะ แล้วก็หน้ากว้างตรงนี้เพียง 4 นิ้วค่ะทุกคน แปลว่าสามารถที่จะพกพาได้สะดวกมากๆเลยนะคะ แต่ว่าทุกคนคะเขาจิ๋วแต่แจ๋วมากเลยนะคะ แบตในตัวของเขาเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้นานถึง 6 รอบปั๊ม ต่อการชาร์จเพียงแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ และเขานะคะทุกคนมาด้วยแรงดูดถึง 380 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ สามารถที่จะปั๊มได้ทั้งปั๊มเดียวแล้วก็ปั๊มคู่และหน้าจอนะคะ หน้าจอสุดปัง เป็นหน้าจอ LED นะคะ มาด้วยระบบ touch screen ค่ะทุกคนเนี่ย touch ไปเลยใช้งานง่ายมากเลย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนดูคลิป unbox คลิปนี้แล้วอยากได้กันไหมคะบอกว่านะคะเป็นเครื่องปั๊มนมที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีราคาเพียงแค่หลักพันเท่านั้นเองนะคะ แล้วมาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบครันถึง 4 โหมดขนาดนี้นะคะทุกคน และที่สำคัญนะคะทุกคนเขามีใบรับประกันทั้งแบตเตอรี่และมอเตอร์นะคะ นานถึง 12 เดือนเลยค่ะ และถ้าคุณแม่ท่านไหนนะคะ มีปัญหากังวลใจเกี่ยวกับการใช้งานหรือการปั๊มนมนะคะ สามารถที่จะปรึกษาเขาได้เลยค่ะ ตั้งแต่ 7:30 ถึงเที่ยงคืนกันไปเลย โอ้โห เวลาปั๊มนมนี่นะ โอเคค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยนะคะ มีศูนย์อยู่ในประเทศไทยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวางใจได้เลยค่ะ และถ้าคุณแม่ท่านไหนนะคะ สนใจเครื่องปั๊มนม Plentitude นะคะ สามารถติดต่อเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Line @Plentitude นะคะ Instagram Plentitude Thailand ค่ะ และ Facebook นะคะ Plentitude Thailand ค่ะ แล้ววันนี้นะคะโบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดมีอะไรดีมาแบ่งปันกันอีกนะคะโบก็จะมาบอกต่อค่ะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้า บ๊ายบาย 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 จุ๊บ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 